ฮัลโหลฮัลโหลแอปเปวันเวลคัมจักระต่ายแคชั่นมาเด้อจ้ากินเนี่ยกันแฮปปี้อิตเวจีเทเบอล์เนี่ยฮะเฟสเฟสเซลิมเพอร์เวจิงงานเฮียเออเชลีพีนัทเออพริกทั่วอันนี้ใส่ถั่วอันนี้บม่ใส่ถั่วเนี่ยเนาพีนัทแบบเนี่ยฮห้พีนัทออาคล้ายชิลลี่พีนัทพีนัทชิเล็ก and m i n u t i n and vegetable eat together vegetable which fit and ฉันเปิ e ถู o okay easy today eat easy good for my body too มาด่าจ้ามากินกันกินเมี่ยงกินเมียงปลาเมียงกุ้งกินกันแกนเาเวลีเวลี่คน eat good today ฮายรอๆๆๆบิลฟอนเวลคอมทุกตาไฮทเช่นิตามาแลงมาแมาแร้มาแรงองควตคายอากาศหนาวแบ่บิลฟอนแอสบิเดคนโคดค่นดาค์เหนาทุกเมื่ออากาศหนาวค่เมื่อเจอเหนาเย็นทุกเมื่อปั๊สก็เก๋ผมหนาว ส o ดอนแคบกระเปาเวทีไอ i ครี a แม็กซ์ไอแคลร r ่แม็กซ์สิคี e r ส h ีบอลให้พ a ่ p ดย์แฮปป e ้เ o ิฟแฮปปี้ไทม์ e ฮปอ a อสุเจจ้าเรามาตัดเสรตัดเสรอันกูดอีทเวทีกันอันเสร็จ I love fit กูดกูดกูดอ้ยจิปา

ครับเดี๋ยวเรากลับมาเก็บไว้ก่อนนี่มานั่งไม่ติดตาจำกันโอเลนเด kena. สุขภาพแก่ Ôi chà, muốn thoát hả? Chắc muốn cái trái Where are you going? Không muốn đẹp muốn

ถึง๋าจัดแนี่ยแล้ก็บมะนือเลยแบบอิสระใหมินเทตัวแต่งฟุตอกดป متى؟ you just say menu but good every time you eat มื่อนี้มื่อนี้สันบบายบายสบ่บายบายถึงเกือบทุ่มเดอ้ออาจจะเลยทุ่มจะไปทำงานเหตุงานไปร้องเหตุงานเหตุงานใหมอาจบรได้คพักเดอ้อตันงบายบายเดอ้อมื่อนี้เดอ้อเริ่มบายเริ่มบายจนถึงเบื่อเลย ไปทดลองงานใหม่เหตุงานใหม่เห็ดอ่าสิัดทายตอนหลังๆเยอะจ้ะอย่าว่ากันเด้อต้องเอางานหลักไป่อนไปเต้นงานเห็ดงานใหม่บ่เห็ดงานกับบอมิงเงินต้องเห็ดงานเหตุงานใหม่เพิ่มขึ้นอีกแต่ละทีเป๋เห็ดสิ ก็เลยไปทักเจอตอนสอบถักทาาอยู่ก็ว่าตอนเลยเลยเพียงเด้อไปทัก ทุกคน I have something to speak with you today today I can speak Well, oh, I can talk and say hello with you now but later after noon to 7 p.m. maybe I have to go work look work I can not say hello with you I can speak and say hello with you later okay แต่ก่อน I have to go work I have more work เป็น17.00กันแส่หลออยู่เลยเธอโอเคมาทุกวกี่นี้อีบไอน่าแส่หลออยู่ไอยีบไอแส่หล่ออยู่เลยเธอโอเคไ need f o r w o r k f o r w o r d ของมี I have new work now okay today ก a n ัง y hello. อ o ยู่ t เอ maybe 7 p.m. or 8 p.m. o อ a y I finish work 7 p.m. Để okay. mm -hmm. nó ok? Dạ, bà canh đơ, dạ Dạ, bà canh đơ Dạ, thật khoai trở lắm Tâm hồn ngã lạc rồi, đều kết ngan 6h 6h tối đến, 6h 6 qua 20h ba giờ đến 7h, 7h khoa 6h tối đến 6h sáng, đến ban, thùng, còn ngày lập về sao, bỏ hết Hi everyone. I have to in new work Take morning, six morning to 6 p.m. to my home. Maybe, maybe 7, 7 p.m. I can say hello to you later, okay? No, I'm okay? No, I'm okay, everyone. Meet you, love you. Now, forget me. ก็จะเหม็นนได้วนดีมาพอเก็บมีเอาแซ่หรีอวันไอ้คนแซ่ลอยอยู่เล็กแท้กดจ

ทำงนกันเด้อจาเดือหลังงานกันเด้อเจอก,กันหลังหกโมงแรงน่าแค่เสียวเลเธอ์ซ็ตีเอ็มโอเคอีกวันคิดอ่า

เห็ดงานน้ากันไปด้วยกันเห็นน้ากันหกมองเศร้าถึงหกมองแรงเห็ดน้านกันวีโกเวิร์กทูเกเตอร์เช็มอหนึ่งตัวเซ็กเดียมวีโกเวิร์กทูเเตอร์น้องเวิร์กนมันน่วีเวิร์กทตอร์ เห็ดน้ำกันก็ต้องห่วงกันเนาะก็ต้องห่วงเวลาเห็ดงานแล้วเบิ่งทดีห่วงตอดจบกด เหมือนหาอย่างหมือนหาภาสีมุนยืดเข่ง and welcome everyone eat d i n n e here today มาเด้อจ้ามาถึงกันกินไปเรื่อยกินไปเรื่อยบอกเปล่ากินถ้าเปล่ากินบ่อเสร็จยื and welcome and see you เออ่ในค่ำโอเคปะ a de bangun yo ba makpun ka